สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะพามาดู ห้อง
อยู่ที่ไหนนะ
ที่ได้บ้าน
อยู่ที่เขาค้อ
ค่ะก็
มาไปดูห้องพักกัน ว่าข้างในห้องพักมีอะไรบ้าง
ไม่เห็นมัน
ว้าว ห้องพัก นอนสบายเลย
แม่ทำไมแอร์เตี้ยจัง
พี่กันเข้ามาแล้ว
แม่ทำไมแอร์เตี้ยจัง ทำไมพัดทำไมแอร์เตี้ย